ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยนะคะที่ช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะมีเจ้า NextGen หัวเดี่ยวนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับเจ้า NextGen หัวเดี่ยวคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ กับแรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลหกสปีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาชมกันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ แถมหล่อมากๆนะคะ วันนี้เราแบบแต่งแบบจัดเต็มมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับทางด้านกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เป็นแบบรังผึ้งอย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าเดิมๆก็หล่อแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ให้ความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ ก็ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัวไฟค่ะ จะเป็นแบบฮาโดรเจนนะคะ เราได้มีการเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถนะคะมีความดุดันมากขึ้นนะคะ รถสีดำนะคะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ไปอีกค่ะ สวยมากๆเลย สำหรับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เราได้มีการติดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด ห้า นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีให้เลือกนะคะ แบบเรียบกับแบบหมุดนะคะสำหรับตัวแม็กกับยางนะคะ ตัวแม็กค่ะจะเป็นของซีอุดนะคะ เป็นของคอกบาร์ค่ะ จะเป็นลายแบบนี้เลย ตัวยางก็จะเป็นยางอ่าเป็นของอ่าเป็นยาง all terrain นะคะของ Maxxis ค่ะ ตัวนี้ขนาดยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับเจ็ดห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก ค่ะ ก็จะใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราได้มีการยกขึ้นด้วยนะคะ อยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ ตอนแรกนะคะ ตัวนี้กระบะหัวเดี่ยวตัวเตี้ยของเรานะคะ จะเป็นตัวเตี้ยใช่ไหมคะ ถ้ายกสูงไม่มีบันไดตัวนี้เราได้มีการติดเพิ่มด้วยนะคะ นี่เลย ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บันไดข้าง ตัวนี้ได้มีการอาจติดนะคะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดเพิ่มเติมมาให้ด้วยค่ะ สำหรับทางด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวๆแล้วก็กว้างแล้วก็มีความลึกสามารถบรรทุกของได้เยอะมากนะคะสำหรับตัวข้างๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานนะคะ ทางด้านข้างๆ แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีในส่วนของนี่เลยค่ะ โรบาร์เหล็กของ Outlander นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานมากนะคะ แล้วก็ทำให้รถนะคะมีความดุดันบึกบึนมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ได้มีการติดครอบไฟท้ายเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นทรงนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือรับกับตัวไฟมากนะคะ ตัวนี้ นี่เลยเดี๋ยวน้องพลอยจะเปิดภายในให้ดูนะคะ ว่ากว้างขนาดไหน นี่เลยค่ะ ภายในก็จะสวยๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับตัวขอบกระบะนะคะ ตัวนี้เราได้มีไม้บรรทัดนะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ทำงานช่างต่างๆนะคะ แล้วก็เสียบอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ มาสวยๆแบบนี้เลย และเดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมภายในกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ มากันเลย นี่เลยค่ะ สำหรับภายในของเขานะคะ ก็มาสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ อันนี้เราสามารถ สำหรับตัวพวงมาลัยเราสามารถปรับได้นะคะ นี่ค่ะ ดึงเข้าถอยออกนะคะ ขึ้นลงแบบนี้ได้เลย แต่ทางด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีขนาด แปด นิ้วนะคะ จะเป็นหน้าจอเป็นดิจิตอลสีแบบนี้นะคะสำหรับตัวจอกลางค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นทัชสกรีนสีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีปุ่มปรับลมแอร์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะปรับที่จอก็ได้ค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ และนี่เลยตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับการขับเคลื่อนนะคะสองล้อแบบสี่กับสี่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบพาร์ทไทม์นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ กว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าราคาย่อมเยาคุ้มค่ากับลูกค้ามากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะคะ แถมยังหล่อเท่ขนาดนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้น้องพลอยเยอะๆๆๆๆเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drop that.